นี่ผักบุ้งเก็บมาแล้วแล้วก็เตรียมจะผัดนะคะ มาแล้วมาแล้วผักบุ้งแต่ยอดงามๆทั้งนั้นเลย เตรียมผัดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมต่อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีท่านผู้ชมสุขุสุคนนะคะเด้อวันนี้นางน้อยชาแนลนะคะ จะพามาชมสวนนะคะ แล้วก็สิมาเก็บผักบุ้งเสาเมื่อพัดตอนแรงนะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศทั่วไปเพิ่นพามาเก็บผักบุ้งเขาก็มาเก็บผักบุ้งนำกัน เสียงกาก็ฮ้องฮ้องค่ะเบิ่งบรรยากาศเลยค่ะเด้อบรรยากาศดีดี ตอนแรงๆนี่แหละค่ะ หลายผักบุ้งเนี่ยมีแต่ยอดค่ะ ผักบุ้งบ้านเฮานี่แหละค่ะ งาม มาเก็บน้ำกันค่ะ มีทุกรูปแบบมื้อนี้วันที่13วันสงกรานต์ล่ะค่ะ วันมหาสงกรานต์นะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปเล่นไหนไม่เที่ยวไหน งดทุกอย่างค่ะ ทุกคนก็คงจะทราบดีแล้วค่ะเด้อหนึ่งลูกป่าผักบุ้งนี่งามขนาด อันนี้มันเป็นสวนคุณลุงเพิ่นนะคะ สวนผสมเพิ่นปลูกมัด ต้นมะพร้าวค่ะ เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพราะว่าเลี้ยงปลาแต่น้ำมันจะแห้งแล้วยายเราเก็บได้หลายยาย
หลายเด้อ
ก้มบ่ได้ <laughs> ก้มบ่ได้ อันนี้ก้มบ่ได้ ก้มลายบ่ได้เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าก็เป็นครึ้มๆเด้อค่ะมื้อนี้ฝนก็ตกเป็นบางที่บางแห่ง มันก็เลยส่งผล ลมก็เย็นสบายสบาย เอาใส่ถุงไว้ก่อน ให้คุณยายเพิ่นเก็บไป มีทุกอย่าง อันนี้ก็ป่าผักน้ำตรงใดยายฮะผักน้ำ
พูดมาทาง
โอ้ป่าผักน้ำทางบัวผักน้ำที่กินกับหนึ่งป่านี่แหละค่ะ ป่าผักน้ำตัวนี้ ลายค่ะ มะพร้าวหน่วยมะพร้าวกับบักใหญ่หลายต้นค่ะมะพร้าว อันนี้สวนของลุงค่ะบ่แม่นสวนเจ้าของ ป่าผักบุ้งอันหลาย เบิ่งป่ามาเบิ่งป่าบัดนี้ ป่าบอนขนาดเลย โพด ผักบุ้งทางนั้นภาษีขาวเลยค่ะ เป็นผักบุ้งขาว บอนยุบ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 อยู่ป่า ช่วงนี้ก็ปิดเทอมนะคะ ก็อยู่ที่บ้าน แล้วช่วงนี้ โควิดก็หลายค่ะ อยู่สกลนครนี่ก็บ่อยากเว้า เยอะเป็นช่วงปิดเทอม ก็คิดถึงเด็กน้อยคือกัน เด็กน้อยลงที่โรงเรียนก็โทรมาตลอด มาถามข่าวข่าวนะคะ คิดถึงอยากไปโรงเรียน นี่ก็คิดถึงล่ะ โดยเฉพาะคุณออมสิน โอ้ ป่าบอนขนาด โทรคุยกันทุกวัน ช่วงนี้กิจกรรมก็จะอยู่ที่บ้านทั้งหมดแล้วค่ะ เอาเนี่ยใดกะ เก็บผักบุ้งต่อ ขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่าน ผู้ติดตาม เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนางน้อยชาแนลด้วยค่ะ สำหรับมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบของสวนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ